โอ้อันนี้นะฮะ กาแฟแก้วแรกของร้าน Pimpz ที่จะเปิดวันที่ สิบห้า นี้คาปูร้อนนะฮะ ส่วนอันนี้เทเลมิสุสตรอเบอรี่ชีสเค้กผมเนี่ยเป็น tester เลยเดี๋ยวต้อง test ให้ดูก่อนเลย ของเรานะฮะเทรามิสุเนี่ยเราโทษนะเราไม่ใส่เหล้าแต่ว่ารสชาติเหมือนทุกอย่าง เพราะว่าเราต้องคำนึงถึงเด็กด้วย หรือว่าผู้ปกครองหรือคนที่ไม่ไม่กินเหล้าเราก็เลยบอกกับแฟนเราว่าเนื้อนุ่มมากนี่นะฮะ สั่นนี่คือมือสั่นนะ อืม creamy เราไม่ห่วงของนะ แล้วเราใช้อะไรนะกระโพนชีสแท้เลย อืม โอเค อันนี้สตรอเบอรี่ชีสเค้กอืม อืมสุดยอดสตรอเบอรี่นี่เราใช้เป็นลูกนะ มันไม่ได้ใช้เป็นแบบว่าซอสธรรมดา นะฮะ เดี๋ยวเดินมาดูที่ตู้ ตอนนี้กำลังเริ่มอัดของเข้ามาแล้วนะฮะ ให้ทันวันที่ สิบห้า นี้คร่าวๆว่า เวลาทำอะไรเราต้อง test ก่อนเนาะ เครื่องทำกาแฟพร้อม พร้อมนะฮะ นะฮะ ทีมบาริสต้าพร้อม อาหาร อาหารก็จะแล้วเสร็จทุกอย่าง พรุ่งนี้ run ทั้งระบบ สิบห้า พร้อมขาย จะมีตู้ข้างหน้าเป็น kiosk ใหญ่ๆ สวยๆ เลย จะเดินทางเข้ามาลงพรุ่งนี้เดี๋ยวถ่ายลงให้ดูนะครับ พร้อม operation กินที่นี่ ชิลที่นี่ มี delivery ส่งนะฮะ ทักเข้ามา เดี๋ยวจะให้ข้อมูลวันที่ สิบห้า สั่งยังไงทาง Grab สั่งเป็นปอนด์ก็มีนะใหญ่ๆเอาไปให้เป็นวันเกิดหรืออะไรก็แล้วแต่ก็แต่ถ้าเป็นถ้าเป็นพวกชิ้นๆใหญ่ๆเป็นปอนด์อะ pre-order สองวันละกันนะครับ ของเราเป็นรูปแบบบริษัทไม่ต้องห่วงนะ เงินถึงของได้แน่นอนครับผม ร้าน Pimpz ลาดพร้าวซอยสองครับ